ขอด้วยนะสำหรับ VIP ของเรานะจิกนะฮะจิกแบบที่เมื่อกี้นะฮะผู้บริหารของเราทำนะครับ
โอเค โอเคเราจิกกล้องกันหน่อยนะ
ผมนับ1 2 3แล้วแชทแบบจิกนะจิกจิกจิก1
โอเค
2 3จิกฮะ คราวนี้เก๊กนะเก๊กเต็มที่นะฮะ1 2 3
จิกจนตาเหล่ไปหมดแล้วครับเนี่ย สุดยอดนะครับ
จะมีการสอนการจิกเพิ่มเติมว่าต้องกดหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
โอเคเอาอีกรูปอีกรูป เอาละครับเรียบร้อยแล้วขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีเลยนะครับผม
ผู้บริหารและแขก VIP ขอบคุณมากนะครับที่วันนี้มาร่วมยินดีนะฮะในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของโก๋แก่ลันเตาครั้งแรกเลยนะครับ
ใช่แล้วครับขอบคุณมากขอบคุณคุณตองขอบคุณแขก VIP
โอ้โห ขอบคุณจริงๆนะฮะ แน่นอนเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะมีการมอบโชคเหมือนกันเป็นการมอบโชคให้กับนุชนะครับ
ถูกต้อง
ทางเรื่องของกายภาพด้วย
ครับ
ที่จะมาได้ใกล้ชิดกันกับพรีเซนเตอร์ของเรา ผ่านการเล่นเกมนะครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับ เราได้บอกไปแล้วว่าตั้งแต่ต้นงานเรามีการเล่นเกมเลือกผู้โชคดีมา4ท่าน
ใช่ครับ
นี่คือจะได้มาใกล้ชิดกับเป๊กผลิตโชคมากที่สุดนะครับผม4คนนี้มีใครกันบ้างขอเชิญบนเวทีเลยมา มาเลยมาเลย
ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาฟินๆโอ้โห
ใช่เลยครับ จัดมาจัดมา
แฟนคลับเป๊กผลิตโชคไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ
โอ้โหผมสีแบบสีสันจัดจ้านมาก เราจะมีเกมให้เล่นกันนะจ๊ะเกมแรกของเราพี่แม็ก
ชื่อว่าโกเกสเทสครับ
ใช่แล้วครับเกมนี้เนี่ยจะเล่นกันง่ายๆเราใช้น้องๆปิดตาคาดตาด้วยผ้าปิดตาโกแก่
อ่ะ ปิดตาก่อน แล้วก็พี่เป๊กหอมแก้มทีละคน
ใช่ เมื่อพี่เป๊กหอมแก้มเสร็จเป๊กเปรมจะจุ๊บที่หน้าผาก โบจะเข้าไปโอบที่ด้านหลัง พี่ป๋องกพลจะอุ้มกลับบ้าน
พี่ป๋อง
ขอโทษพี่ป๋องด้วยนะครับ
รอเล่น
ครับ
ปิดตาแล้วไงฮะเล่นเกมแน่นอนก็ต้องเป็นโกแก่นะฮะ
ปิดตาเฉย ถูกต้องอ่ะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นปิดตาก่อนเลยดีกว่ามาขอผ้าปิดตาด้วยเดี๋ยวเราจะให้พี่เป๊กเป็นคนปิดตาให้ทุกคนนะครับนี่ครับพี่เป๊กโอเค
มาทีละขั้นตอนครับ ซอฟเกมแรกซอฟ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน โอ้ยจะตดโอ้
แล้วหลับได้เลยนี่
โอเค ยืนไว้ก่อนนะ
ยืนหลับไปเลยอยู่ตรงนี้ยืนเฉย
โอเคโอเค อ่ะคนที่สองครับอ่ะพี่เป๊กใส่ให้หน่อย
ผมจะเสียทรงไหมไม่เสีย
โอเคนะครับ
พี่เป๊กยังเป็นห่วง
หลุดเวทีไปไปยืนตรงนี้แป๊บนึงฮะปิดไว้เดี๋ยวเราถือให้โอเค
หนูยอมมากกว่าเสียทรงอีกค่ะพี่เป๊ก
ยืนตรงนี้นะครับยืนตรงนี้เฉยๆเลยนะครับ
บอกพี่เป๊ก
ครับผม
อ่ะเชิญครับเป๊กครับ
โอเคเรียบร้อยแล้ว ยืนรอก่อนโอ้ติดยาดมด้วยเหรอครับ <laughs> ตื่นเต้นใช่ไหมเชิญพี่เป๊กรอแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงนะโอเคมาข้างหน้าเลย
โอเค มานี่มา
โอเค โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราจับให้ตรงนี้ขยับมาด้านนี้นะโอเคอันนี้ด้านนี้นะครับโอเคระวังนะ
คิดว่ากำลังจะเจออะไรกัน
โอเคอ่ะก่อนอื่น เรามารู้จักชื่อหน่อยดีกว่า ชื่ออะไรครับ
เป่ง
ไป
เป่ง
เดี๋ยวไม่ใช่เป่งเม่ง
ใช่ดู
ฟังเป็นเป่งเหมือนกัน
สิวๆไงมันเป่งเป่ง
พี่เป๊กทำอะไรพี่เป๊กทำอะไร
ห้ามแอบดู
อ๋อดูเม่ง
อ๋อ
เออทำไมชื่อเม่งเนอะ
ดูว่าเป่งหรือเปล่าอ่ะชื่ออะไรครับ
คนที่
ซิน
น้องเซนนะโอเค
จากซินเดอเรลล่านะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่อวันค่ะ
วัน
โอเค
ชื่ออะไรครับ นาย
เหม่งซินวันนาย
วันเป่งซินเฮ้ย
โอเคไม่
ซินเป่ง
ซินเป่งมาตามนั้นอ่ะโอเคเกมของเรานะฮะจะให้เลือกหมายเลข1ถึง4ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้เหม่งเลือกก่อนเราจะมีนะครับโก๋แก่ลันเตาโดยการป้อนของพี่เป๊กผลิต
ถูกละ อ่ะ สี่รสชาตินั้น
เรา ถูก
แล้วแต่ว่าถ้าเลือกหมายเลขอะไรจะได้รสชาติอะไร
ถูกต้องนะครับ
และมันจะส่งผลต่อความฟินต่อเนื่องในเกมต่อไปนะครับ
ใช่เลือกดีๆนะเหม่งหมายเลข1ถึง4เหม่งเลือกหมายเลข
สี่
4ครับพี่เป๊กครับ
ลองดูนะครับว่าจะเป็นรสชาติอะไร
ให้พี่ผลิตป้อนเลยนะครับ เม็ดเดียวหรือ2เม็ดได้หมดจะเป็นกำก็ได้เป๊ก
ใช่ จะเป็นคำก็ได้
ไม่มีปัญหา หรือใครอยาก advance เราจัดให้2เม็ด2รสแล้วแยกให้ออกอะป่ะ
ใช่และคิดดูแล้วกันคนอย่างพี่โชคของเราจะให้กี่เม็ด
ครับผม
คนอย่างพี่โชคอาจจะยัดให้กินทางจมูกก็ได้
อ่ะ <laughs> มันเกิดขึ้นได้ทุกอย่าง
อ้าวลองครับอย่าตีพี่สิตีพี่ทำไมล่ะสินะ
อ่ะเม่ง อ่ะเม่งอ้าปากนิดนึงค่ะโอเคอ้าพอแบบอ้าแบบนางเอกนางเอกอ้าแบบกระมิดกระเมียนอ้าแบบกระมิดกระเมียนนิดนึง
หนึ่งสองสาม
พี่เป๊กเชิญครับพี่เป๊กอย่าเอาเหรียญบาทยัดนะฮะพี่เป๊ก <laughs> สนุกเป๊กแล้วแหละตอนเนี้ย
อาปากเนื้อกว้าง
อ่า
กว้างกว้างกว้าง
โอเคโอเคค่ะ
แล้วก็เงยหน้า
มาแล้ว อ่ะ รู้รสยังถ้าไม่รู้เอาอีกเม็ดอีกเม็ด เอายังไม่รู้เอาอีกเม็ดเอาอีกเม็ด
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้อีกอ่ะอีกเม็ดอีกเม็ดอีกเม็ด
อ้าวน่าจะเหลือข้าวเอาที่มือด้วยเลียมือด้วย
โอเค <laughs> พอแล้ว
อ้าว รสชาติอะไร
เอาอีกทีครับ
รสปลาหมึก
รสปลาหมึกถือว่า ถูกต้อง เก่งมาก
ผ่านดูว่าผ่านเอาคนที่สองดีกว่าน้องซิน
ต่อไป น้องซินน้องซิน
เลือกมาหมายเลข1 ครับ
โอเคหนึ่งครับพี่เป๊ก
คุณเป๊กครับ
ให้เรื่องหมายเลขอะไรจำกันด้วยนะ
หยิบ
พี่เป๊กจัดไป
เอาละครับจัดไปครับ
โอเคครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมว่าจะได้รสชาติอะไรแล้วพี่เป๊กจะป้อนแล้วนะฮะมาพี่เป๊กมาแล้วฮะ ดมก่อนดมก่อนว่าเป็นรสชาติอะไร ถ้าดมแล้วตอบถูกเก่งมาก
เออดมแล้วรู้ไหมคิดว่ารู้ไหม
รสอะไร
รสอะไร
เฮ้ย
ใช่ไหมพี่เป๊ก
กินก่อนกินก่อนพี่เป๊กบอกไม่ยอม
เออไม่ได้ไม่ได้ ใช่ไหมครับ
กินก่อนกินก่อน เอาเรา เอาไหมเคี้ยวยังเนี่ยเราเคี้ยวยัง เคี้ยวแล้วแต่ยังไม่กลืน
โอเค ยังมั่นใจว่าเป็นวาซาบิไหม
ครับผม
ครับผม
คุณเป๊กครับมันเข้าปากน้องไปแล้วครับ
คุณเผื่อตกก่อนดีกว่า ตกลงว่าเป็นวาซาบิใช่ไหมวาซาบิถูกต้อง
เลือกและ
และคนสุดท้ายของเรา เราเหลือ
เราก็ต้องเลือกหมายเลข
3อย่างเดียวแล้วแหละ
3มา
อ่ะพี่เป๊กจัดไปเลยครับ
เอาละคุณเป๊กมาป้อนเลยครับ
ครับผม
เอาน้อยไปใช่ไหมฮะน้อยไป
จังหวะนี้ถ้าเรายัดตะขบไปน้องก็ต้องกินแล้วแหละครับ ที่เหลือปิดตาอยู่นะอย่าทำ
เผื่อไม่พอเผื่อไม่พอ
อะไรนะ โอเค
เผื่อไม่พอครับ
โอเคครับ
อาปากครับอาปาก อาปากอาปากหน้าเงยหน้านะ
มา โอ้ อากว้างจัง
หนึ่งสองสาม
ระวังนะค่อยๆค่อยๆ
ยังไม่รู้รสรู้รสไหมฮะยังไม่รู้รสเอาอีกฮะสักหน่อยสักหน่อย
ไหวไหมไหวไหม
นี่
โอเค
เหมือนให้อาหารปลาคาร์ฟเหมือนกัน
กินทีละเม็ดกินทีละเม็ด
เอ้า
รสชาติอะไรครับ
เหมือนเป็ดอยู่
มันไม่ได้เผ็ดหรอกมันเยอะ อ่ะถูกต้อง
ซอสมะเขือถูกต้อง
โอเคตอนนี้เปิดตาได้
เปิดตาได้ครับ
เปิดตาได้ จริงๆเกมนี้นะครับ เราเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเองเพื่อนำมาสู่เกมที่2เราที่ชื่อว่า Go Chip Challenge
เรื่องซองแรกนะครับก็จะส่งผลต่อเกมนี้
ถูกต้อง อ่ะเราให้กินน้ำอะไรกันก่อนเกมนี้
ดูว่าจะ challenge กันยังไงครับคุณโบฮะ
สำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวเรานะฮะจะให้น้องๆเนี่ยร่วมมือกับพี่เป๊กผลิต ซึ่งเรานะฮะ อะไรเกิดอะไรขึ้น อ๋อไม่มีอะไรกินน้ำเฉยๆนะครับคือเราจะ อะไร โหกินน้ำยังลำบากเลยนะ คือเราจะบอกงี้ฮะเป๊กเนี่ยจะต้องร่วมมือกับน้องในการย้ายถุงโกแก่ในเวลา30วินาที
ย้ายถุงโกแกมันทำไมง่ายง่ายอ่ะ
แต่เราจะมีโจทย์ว่าใช้ส่วนไหนในการประกบกัน
นี่เราจะใช้อวัยวะในส่วนต่างๆที่บอกแล้วว่ามันส่งผลกับซองแรกมานะครับอวัยวะที่ใช้ได้แก่มือปากหน้าผากแก้มเฮ
ถูก ครับ ถูก้ เอาแล้วขอเบอร์หนึ่งก่อนเมื่อกี้ใครเลือกเบอร์หนึ่ง อ่ะเบอร์หนึ่ง พี่ใช่ไหมครับอ่ะพี่ซินมา ซินมานี่เลยพี่ซิน
มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
มาลุ้นว่าเบอร์หนึ่งจะได้เป็น
อวัยวะอะไร
ถูกต้องและเป็นโกแก่รสชาติไหน โอเคนะครับถ้าพร้อมแล้วมาดูกันอ๋อได้รสอบเกลือ ได้รสอบเกลือนะ30วินะครับ
และที่สำคัญอวัยวะคือแก้มครับ
แก้มโอเค แก้มนะแก้มนะ
มาเดี๋ยวเรา
เริ่มจากจุดนู้นเลยพี่เป๊ก
ตรงนี้จุดนี้นะฮะไปลงตรงนู้นนะครับ
30 วิเอาให้เยอะที่สุด
อ่ะ
คือระหว่างตอนสตาร์ทเนี่ยใช้มือจับวางตรงแก้มได้
ใช่
แต่ตอนปล่อยเนี่ยห้ามใช้มือเด็ดขาด
ถูกต้อง
ถุงตกตรงไหนให้กลับไปเริ่มใหม่ที่แรก
และเทคนิคการที่ใช้แก้มเนี่ยเราจะคือแก้มเฉยๆก็ไม่ได้
ใช่ มันไม่ติดหรอกมัน
มันไม่ติดแล้วต้องอย่างนี้ และเทคนิคคือเหมือนแบบจับมือแทงโก้กันไป ก็ให้มันเคิมๆเหมือนกันว่ะเคิมๆว่ะเฮ้ย
อะไรนะ ก็ดีเหมือนกันนะ
รัวเฮ้ยไอ้
โทษอ่ะ พร้อมหรือยังเซ็น ถ้าพร้อมแล้ว30 วินาทีนะทีมงานเราจับเวลานะ
เอาให้ได้มากที่สุดนะครับของรางวัลเราอยู่นะฮะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
อย่าให้ลงนะอย่าให้ลง
โอ้ ยไม่ไหวแล้ว
โอ้โห
ไป
โอ้
เอาไปเอาไปเอาไป
ย หนังคอไม่ช่วยอะไรเลย
ไปเอามาอีกไปเอามาอีก
ไปเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ไป ลงแล้วลงเยี่ยมสองแล้ว
สองแล้วมาแล้วมือได้ฮะไปฮะ
เอาเร็ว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  ไอ้สามแล้ว5 4 3 2 1หมดเวลา
ไปสุดท้ายแล้วเร็วเร็วเร็ว ทำไปได้ทั้งหมด
สินทำไปทั้งหมด4ถุง
โกแก่ละเตานะฮะรสอบเกลือนะครับ4ถุงนะครับเซ็นทำได้ดี
ครับผม เบอร์2มา
มาครับ
เบอร์2มา
เบอร์2เป็นรสชาติอะไรและอวัยวะอะไรครับเชิญดูครับ วาซาบิ
เราใช้ส่วนไหนครับ
วาซาบิของเรา หน้าผากครับ
โอ้โห หน้าผาก
เอาละฮะปากยังไม่ออกนะฮะปากไม่ออก
อ่ะ เราให้ไปซ้อมมาก่อน
เป็นไงตึ๊บนะตึ๊บนะ คิดว่าจะทำยังไงดี
ครับผม
สบตาขนาดนี้ <laughs> อย่าบอกว่าพี่เป๊กว่าอะไรไหม
อ่ะอาจจะยังไม่ถนัดกับพี่เป๊กลองกับพี่ก่อนไหมล่ะ
<laughs> ไอ้เราเนี่ยส่วนตัว
โทษ อ่ะเมียมา
<laughs> เอาเมียมา
ไม่มีอะไรจ้ะโอเค อ่ะ30 วิเหมือนกันนะ
พร้อมนะ
อ่ะแปะไว้ก่อนเลย
1 2 3เริ่ม
ไป เบี้ยวเบี้ยวไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่ไปเริ่มใหม่
เริ่มไปเริ่มไปอย่าให้เสียเวลา
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
มือจับได้
อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ เอาใหม่
เทคนิคจับคุณโชคคุณโชคจับนะ
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น หนึ่งแล้ว
อย่าให้เสียหายมือ
10วิสุดท้าย5 4 3 2 1หมดเวลา
จับ โอ้ย วาซาบิได้ทั้งหมด2 ถุ
2 ถุ
ง
ง
ประเด็นไม่น่าจะที่จำนวนละประเด็นหน้าที่จำนวน
ใช่
เวลามากกว่า
นั่นน่ะเซ
โมเมนต์ที่ดีที่สุด หัว
หัวชนเมื่อกี้กระแทกกันไปนิดนึงเหรอ
ชนเหรอฮะหัวน้องเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวเป็นห่วงนี่สิ เอามาเบอร์3มาเลยเบอร์3ได้รสชาติอะไรมาดูกัน
เป็นซอสพริกศรีราชาและอวัยวะคือ
ใช้อวัยวะส่วนไหน
มื
โอเค
อต้องมีการแนะนำ
คือนิดหนึ่งอ่ะมือเนี่ยถ้าจับกันอย่างนี้มันจะง่ายไป
ง่ายไป
เราต้องจับสองมือประสาน ซึ่งถ้าประสานอย่างนี้มันจะไกลไปต้องให้ข้อมือกับข้อศอกติดกันด้วย
ศอกติดกัน
ต้องอย่างนี้
มันต้องอย่างนี้
โอเค
มันจะรู้สึกเองโดยที่ไม่รู้ตัวได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ไหวไหม
และดูขนาดตัวไซส์ฮอบบิทมาก
ดมยาดมก่อนดมยาดมก่อนมา
ลอง
ดมยาดมก่อน
แล้วหันมาหนึ่งทีโอ้ยใจสั่น
ติดยาดมด้วย
เอาลองดูมือนะที่จะทำให้ไปไกลที่สุดคือต้องศอกแนบติดกันด้วย
ใช่ จะวางมือซ้ายมือขวาได้หมดนะ
ต้อง ถ้าย่อแล้วแต่จะเป็นฮิปฮอปไหมคุณ
ได้
ถ้าคุณไม่เป็นเกาก็ได้อยู่
โอเคเอาพร้อมนะ พร้อมนะ โอเค
แหม
พร้อมนะ
เล็กๆน้อยๆก็เอานะเราอะ
เฮ้ย
แหม
ตื่นเต้น
เล็กๆอยู่ดีปวดหัว
เหรอ
พักพิงที่อกสิ
นี่ เอาหน้า
อ่ะพร้อม
เบอร์ที่4แล้วถ้าพร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามไป
ไป มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้
เอาเต้นตามกัน
ใช้มือจับลงเลยนะ เอามาอีก
ไม่ปล่อยมือไม่ปล่อยด้วย
ข้อศอกข้อศอกแล้วติดข้อศอกติดข้อศอกติดข้อศอกติด ไอ้แขนอยู่นี่แขนอยู่นี่ เท่าไหร่แล้ว
ศอกติดศอกติดศอกติดโอ้โห
10 วิสุดท้าย10วิสุดท้าย5 4 3 2 1 0
โอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ได้แคร์พรีเซนเตอร์กูเลย เรียกว่าดังรถดัก ดังรถดักเลย
ครับผมแม่ ไม่น่าเชื่อ ว่าซองสุดท้ายจะใช้ท่าควักกะปินะครับ อ่ะทำมาทั้งหมด4ซอง เอาละครับ
อย่าไปยอมตอนนี้ยัง4ทองเท่าอยู่
เพราะฉะนั้น
เหลือที่วัดกันเทิร์นสุดท้ายแล้ว
คนสุดท้ายเบอร์4มา
รถ โก๋แก่ลันเตารสปลาหมึก
โอเค
และอวัยวะคือ ปากฮะ โอ๊ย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 
ไปไรไปไร
โอ๊ยอะไรเนี่ยไม่พอใจ
ไปไร ไปไร มาก่อนมาก่อน
ไม่เอาใช่ไหมจะไม่เล่นจะไม่เล่นพูดสิจะไม่เล่น
อ่ะ
เสียสติ
ไอ
เสียสติไปแล้ว
เดี๋ยวใจเย็นๆพี่ว่าเนี่ยถุงมันอาจจะยากไปลองเป็นกระดาษบางๆกันก่อน เอาไหมซ้อมก่อน เอาพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังพร้อมยังอยากจะซ้อมกับพี่เปรมก่อนไหมซ้อมหรือดมอย่าดมอย่าดมก่อนอย่าดมก่อน
เอาไหม อย่าดมอย่าดม เอาเว้ยเอาเว้ย
โอเคไม่ต้องไปหาเพื่อน ไปไหน
ตามภาษาตา
อ๋อ
พร้อมไหมตั้งสติดีดึงสติกลับมา
ครับผม
คุณผลิตโชคพร้อมไหมฮะอันนี้ถือว่าเป็นอวัยวะที่ยากที่สุดนะฮะ
คุณจะวางด้านไหนก็ได้นะตั้งนอนได้หมดเลยนะครับ
ที่ ใช่ฮะ บอกเลยว่าถ้าถุงนี้มันลื่นๆแล้วมันเกิดเคลื่อนไปทันที
ครับ ใช่ ก็ช่วยไม่ได้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเคลื่อน
ก็ช่วยไม่ได้
อันนี้ก็ไม่รู้สินะ
แล้วชอบด้วยเพราะนี่คือรสปลาหมึก มันแบบ
มันแบบ
มันใช่อ่ะ
มันก็จะ ก็กบคอนิดนึง
มันโอสกูมันโอสกูครับ
อ่ะ เริ่มพร้อมไหม
อ่ะ มาครั้งหนึ่งนะแกล้งทำตกสักซองไหมไม่เป็นไรหรอกมั้ง
แค่แบบเดินไปลื่นๆเลื่อนๆนะ
เดี๋ยวไอ้ผู้ที่ยืนนี่ก็เขินไม่รู้จะเขินไงแล้วนะไม่ไหวเหมือนกันเนาะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัว เอามาเร็ว เร็วเร็ว ผ่านไปครึ่งทางแล้ว เปิดได้แล้ว โอ้ยเก่งมากพี่เลยเก่งมาก
ไปที่
พอหมดเวลา
หมดเวลา
หมดเวลา คือ แรกๆอ่ะเขาดูเขินมากนะ
ใช่
แต่ช่วงหลังๆอ่ะเอามา
พรีเซนเตอร์ก็ไม่ยอมให้ไปสักที
ใช่
น้องก็บอกนี้
ซีนสุดท้ายมันคืออะไรเปรม
ฮะ
ซีนที่บดบี้กันอยู่ข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะทำไมเขาไม่เดินอ่ะ
โอ้โห เหมือนปลาหมึกบดอะ
โอเค เอามาด้านหน้าเลยมาเรียงกันเลยครับมาเรียงกันเลย
โอ้ยอ้าวรู้สึกยังไงบ้างที่ปากเมื่อกี้ปากเกือบชนปาก พูดไม่ออกแล้วลิ้นพั่วแล้ว
โอเคตอนนี้เนี่ยใครได้4ซองเท่ากันบ้างยกมือ4ซองโอเคโอ้ใส่เสื้อลายมาเหมือนกันด้วยเราจะใช้กฎนะฮะเทคนิคพิเศษนะฮะไปชุบเลยครับผม
ไอ้นี่หาเกมยากๆมาให้เล่นอีกแล้ว
ง่ายๆไอ้เวลามันงวด
มาพร้อมไหม
นะครับโอเค
อ่ะบอกมา
แกจะออกอะไรอ่ะ
แกจะออกอะไรมา
แกจะออกอะไรบอกคุยกันเอง
คนสุดท้ายครับมา
เอามา ถือให้ครับเดี๋ยวผมถือ โอเค
โอเค
ท่านสุดท้าย สังคูจากดราก้อนบอล
อินนะดิอินนะสิ ดีเห็นไหม
โอเค
ปากนะพี่ปากอะ
หนูระวังมันลุดลงมานะ
โอ้มาแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
อ่ะตอนนี้เชิญอีก 3ท่านด้วยนะคะเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันพี่ซินอยู่กลางเลยพี่ซินอยู่กลางเลย
จะเป็นลม
โอเค ถ้า
อ่ะ
อุปกรณ์เซ็นทรัลเวิลด์เสียหายไม่เกี่ยวกับทางเรานะครับ อ่ะมาเชิญ
ถ่ายรูปร่วมครับ
โอเคครับ โอเคนะฮะ
ได้รางวัลขนาดนี้นะฮะชาวโกอ้าวขอหน้าแบบมันๆทุกเม็ดหน่อย1 2 3มันกว่านี้
เอ้ ยโอเค
อีกทีมันกว่านี้1 2 3มันทุกเม็ด
โอเค เอาทุกคนโยกด้วยต้องไม่ไหว โอเค ขอบคุณทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากคัรับ
ขอบคุณคร บ
แล้วก็กล่าวขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะคุณกฤษดารวยเจริญทรัพย์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงงานแม่รวยจำกัดคุณต่อ
หรือว่าพี่ตองของเรา
ใช่แล้วอ่ะพี่เป๊กเดี๋ยวตอนนี้ให้พี่เป๊กไปเตรียมตัวก่อนแล้วกัน
พักผ่อนเตรียมตัวดีกว่าเพราะเดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตกันครับ
ขอเสียงให้ผลิตด้วยนะครับ
โอ้โหวันนี้ใช้ผลิตคุ้มเลย
ถูก